ถามคำถาม สิบ คำถาม นักเรียนแลกเปลี่ยนเยอรมันไปอยู่ที่เยอรมนีหนึ่งเดือน ผ่านไปแล้วหนึ่งเดือน ภาษาเป็นยังไงบ้าง คนเยอรมันเข้าถึงยากจริงไหม อะไรคือความยากของการปรับตัวในการมาอยู่เยอรมันหนึ่งเดือน อะไรที่คิดว่าที่เยอรมันดีกว่าที่ไทยบ้างอ่าแล้วอะไรที่คิดว่าเมืองไทยดีกว่าที่เยอรมัน เมนูอะไรที่อยู่ที่เยอรมันแล้วชอบกินบ้าง เป้าหมายหนึ่งเดือนถัดจากนี้ของเจอร์นี่มีอะไรบ้างครับ ถามคำถาม สิบ คำถาม คำถามที่หนึ่งผ่านไปแล้วหนึ่งเดือน ภาษาเป็นยังไงบ้าง การฟังการพูดนะตั้งแต่วันที่หนึ่งที่ไปอยู่นู่นน่ะ จนถึงวันเนี้ยหนึ่งเดือนแล้วเป็นยังไงบ้าง
อ่าพูดไม่ได้เหมือนเดิม
อ้าว จริงเหรอ
แต่ฟังรู้เรื่องมากขึ้น
รู้เรื่องประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
คือรู้ว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไร แต่แบบไม่รู้ว่าคืออะไรนึกออกไหมรู้ว่าพูดถึงเรื่องนอนหรือว่ากินหรืออะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เข้าใจว่าเขาพูดว่าอะไร
อ่า อ่าฮะ <laughs> อ่าแล้วคุยไม่ได้เลยสักคำเงี้ยเหรอโต้ตอบ
พูดได้แบบประโยคง่ายๆแบบ
อ้าวเหรออะไรที่เรียนมา
แบบ
เอ วัน เอ ทู เลยนี่มันมันช่วยไหมที่เรียนมาเนี่ย
ช่วยช่วย
ถือว่าได้สักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนเนี้ย
สิบห้า
สิบห้าเปอร์เซ็นต์หนึ่งเดือนได้สิบห้าเปอร์เซ็นต์โอเคโอเค คำถามที่สองคนเยอรมันเข้าถึงยากจริงไหมผูกมิตรเป็นเพื่อนยากจริงไหม
จริงมันไม่พูดอะไรเลยมันมันเขาเรียกว่าอะไรอะ mind your own business อะ
แล้วถ้าถ้าเราเข้าไปเข้าหาเขาอะ
อันนี้ก็แล้วแต่คน
อ่ะแล้วแล้วมีไหมที่เข้าหาแล้วเขาคุยด้วยมีไหม
ก็มีแต่ว่าแบบที่เดินมาคุยกับเราไม่มี
มี เขาไม่เดินมาคุยแต่
ไม่ใช่ปัญหาเขา
อ่าแต่ถ้าเราถ้าเราไปทักเขาเรื่อยๆเขาก็คุยด้วยอย่างงี้ป่ะ
แล้วแต่คน
อ่าไม่เยอะ
แล้วแต่
ห้องเจอนี่มีกี่คนครับ
น่าจะยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
อ่าแล้วตอนนี้แบบคุยด้วยได้อ่ะกี่คนประมาณ
ก็สี่ห้าคนที่เป็นยูเครนสองคนแล้วก็เยอรมันที่เป็นกลุ่ม
อ่า อ่าในกลุ่มเดียวกันอีกสองคน
อ่า
อ่าแล้วคนอื่นน่ะเหลือยี่สิบกว่าคน
ก็มีเยอรมันบ้างนะอ่า
ก็คือต่างคนต่างนั่นเลยนั่งเรียนในห้องก็ไม่คุยกันเลยเลิกเลิกเรียนก็ไม่คุยกันเลย
ใช่ ไม่ก็เรานั่งหลังห้องไง
อ๋อเป็นเด็กหลังห้อง
ใช่ไปนั่งหน้าห้องทำไมล่ะ
<laughs> อ่าไม่รู้เผื่อจะแบบ participate อะไรอย่างงี้ <laughs> คำถามที่สามอะไรคือความยากของการปรับตัวในการมาอยู่เยอรมันหนึ่งเดือน
ไม่ ไม่รู้สิมันยากยังไงอะอาหารอาหาร
ทำไมอ่ะอาหารทำไม
ขนมปังกับเค็มสองอย่าง
หมายถึงว่ากินขนมปังทุกวัน
ใช่
ทุกมื้อป่ะหรือว่า
ทุกเกือบเกือบทุกมื้อ
เกือบทุกมื้อมันอ่ะมันบดมันต้มมันอะไรเขาบอกคนเยอรมันกินเยอะไม่ใช่เหรอเค็ม
ก็ไม่เยอะเท่าขนมปัง เค็มอาหารเค็มเค็มถ้า
ชอบหรือไม่ชอบเค็มไป
เค็มไปอ่ะบ้านเราก็ว่าเค็มแล้วนะ
อืม
เขาเทเกลือทีนึงแบบ
อ๋อเหรอ <laughs> อย่างอื่นนะการใช้ชีวิตการออกไปข้างนอกอะไรเงี้ย
หนาว
หนาวหนาวเกินหรือว่ายังโอเค
หนาวบางวันหนาวเกินแบบขี่จักรยานนิ้วเหมือนจะหลุด
ยังไม่หนาว ใช่ไหมอย่างอื่นมีไหม
ไม่มีมั้งยังไม่มี
ไม่มี โอเคอะไรที่คิดว่าที่เยอรมันดีกว่าที่ไทยบ้าง
สายไฟ ความรกของสายไฟทางเท้า
ทางเท้าดีกว่าสายไฟไม่รกเขามีไหมสายไฟบนแต่ไม่รก
ไม่มีไม่มีเมืองนี้ไม่มี
เมืองที่อยู่ไม่มีเลยเขาลงใต้ดินหมดเลยโอเค
ไม่มี บนภูเขาก็ไม่มีเห็นเขาบอกเขาใช้งบเป็นเป็นหมื่นล้านเลยอะ
อ้าวเหรอฝังใต้ดินเนี่ยเหรอครับ
เออบนภูเขาจริงๆอย่างนั้นติดสายไฟก็ได้นะ
เรื่องเรื่องสายไฟเรื่องฟุตบาทอย่างอื่นมีอะไรอีกไหมที่ดีกว่าบ้านเรา
รถเมล์มันก็ดีกว่านะแต่ว่ามันไม่ค่อยตรงเวลา
อ่ะรถเมล์ก็ไม่ตรงเวลาเหรอ
ช้าบางทีก็มาก่อนหนึ่งนาทีบางทีก็ช้าไปสองนาที
แต่ว่าบวกลบใกล้เคียงหนึ่งสองนาทีประมาณนี้ป่ะ
บวกลบไม่เกินห้าหรอกเอ้ยไม่แต่บ้านเราไออันใหม่มันอย่างน้อยมันยังเขียนว่ามันมัน delay ไปกี่นาทีอันนี้คืออันนี้คือไอตัวป้ายมันแค่บอกว่าแวะรถเมล์มันควรจะมาเวลา
อ่า อ่าก็เลยไม่รู้มาหรือยังอย่างนี้ป่ะก็ต้องไปรอก่อนแป๊บนึงอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่มันอาจจะไปแล้วก็ได้เราไม่รู้
แล้วแถวแถวเมืองที่เจอนี่อยู่รถเมล์มาถี่ไหมครับประมาณเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่เที่ยวหนึ่งกี่นาที
มา ทุกบางทีก็ทุกครึ่งชั่วโมง
ทุกครึ่งชั่วโมง
บางทีก็ทุกชั่วโมงอะไร
ถ้าพลาดแล้วก็ต้องรออีกครึ่งชั่วโมงมาอีกคันหนึ่ง
ใช่
นะสายไฟเรื่องฟุตบาทเรื่องรถเมล์มีอย่างอื่นอีกไหมที่ดีกว่าบ้านเราเออ
อ๋อเขาขับรถอย่างเขาขับรถเป็นระเบียบทางม้าลายอย่างเงี้ยเขาจอด
อ๋อจอดอ๋อให้คนข้ามทางม้าลาย
ใช่ใช่ถ้าเรายืนเนี่ยเขาจอด
ทำถูกกฎกฎจราจรอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับอ่าแล้วอะไรที่คิดว่าเมืองไทยดีกว่าที่เยอรมัน
ราคา
ราคาหมายถึงอะไรราคาสินค้า
everything ใช่
เอาเยอรมันไม่มีอะไรถูกกว่าเมืองไทยเหรอมีไหมครับ
อะไรถูกกว่าไม่มีไม่ไม่น่าไม่น่ามี
ไม่มีเลย อาหารการกินของใช้แพงกว่าหมดเลย
แพงกว่า
นอกจากเรื่องราคามีอะไรไหมเมืองไทยดีกว่า
คนเขาไม่ได้หยิ่งเท่าที่นี่
เป็น friendly กว่าอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
คนเป็นมิตรกว่าคุยง่ายกว่าอย่างนี้ไหม
ใช่
อาหาร
อาหารใช่อาหารอาหารหลากหลายกว่าเยอะเลย
อ่าหลากหลาย
ที่นี่มีแต่ขนมปังแล้วก็ขนมปัง
อ่าแล้วร้านค้าตอนเย็นอย่างเงี้ยสมมุติว่าเราออกไปหากินมันมีไหมครับปิดหมด
มีแต่แบบประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเมืองก็คือหลังหกโมงก็คือปิดหมดเลยไม่มีอะไรเปิด
อ่าแล้วไอ้พวกฟาสต์ฟู้ดอะแมคโดนัลล์อะไรพวกเนี้ย
พอก็เปิดอยู่บ้างบางร้าน
เปิดเขาเปิดถึงกี่ทุ่ม
สี่ทุ่มไม่ก็เที่ยงคืนมั้งจำไม่ได้
คำถามต่อไปคำถามที่เจ็ดแล้วนะกิจกรรมหลังเลิกเรียนของคนเยอรมันเขาทำอะไรกันบ้าง
กลับบ้าน
บ้านอย่างเดียวเลยเหรอเขา
กลับบ้านบ่ายโมงก็กลับบ้านกันหมดเลยไม่มีใครอยู่
เขาไม่มีเตะบอลอะไรที่โรงเรียนเลยเหรอ
ไม่ไม่ค่อยนั่นกัน
แบบ
กลับบ้าน
ร้องเพลงเล่นกีตาร์อะไรไม่มีเลย
กลับบ้าน
อ่ะแล้วกลับบ้านแล้วเขาทำอะไรที่บ้านนะครับ
นอนทำงานบ้านนอน
นอน แล้วเขาเป็นประเทศพัฒนาได้ไง <laughs> กลับบ้านบ่ายโมงแล้วนอน
ไม่รู้ ไม่รู้
เขาไม่แบบว่าไปแบบ activity แบบออกไปขี่จักรยานเป็นแก๊งอะไรอย่างงี้มีไหม
ไม่บางบางคนก่อนกลับบ้านก็แวะไปซื้อขนมไปซื้ออะไรเงี้ยแล้วก็กลับบ้าน
อ่ะแล้วเขามีชวน hang out แบบไปทำไปเล่นนู่นนี่อะไรหลังเลิกเรียนมีไหมไม่มีเลยเหรออ่ะคำถามที่แปดเมนูอะไรที่อยู่ที่เยอรมันแล้วชอบกินบ้าง
ไม่ ไส้กรอก
ไส้กรอกมันมีเยอะมากเลยนะไส้กรอกที่ที่เยอรมัน
ไอ้ไส้กรอกเนื้อเนื้อไม่รู้ worst
Wurst ไม่มันก็มันมี Bratwurst ใช่ไหมมันมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แต่ว่ามันจะมีอันที่เป็นแบบบ้านเราที่มันเป็นไส้กรอกแบบส้มๆแบบเขาเรียกว่าอะไร
อืม
factory made หน่อยอันอันนั้นมันเหมือนกันแต่แบบที่นี่มันจะมีอันที่มันแบบที่ที่เขาทำเองอ่ะที่ไม่ใช่
อ๋อ
factory made อ่ะ
อ่าอ่าไอไอสีส้มๆมันพวก frankfurter ใช่ไหม
ไอ้พวก
ส้มหน่อยยาวๆหน่อย
พวกฟุตลองบ้านเราอยู่ที่นี่ก็มีนะเขาก็กินกัน
อ่า ตกลงอาหารที่ผ่านมาหนึ่งเดือนอาหารที่ชอบคือไส้กรอกนะ
ไม่ใช่
<laughs> อ่ะแล้วได้ลองอันนี้ไหมไอหมูดิบอ่ะ
ลองแล้ว
อร่อยไหมครับ
ก็กินได้นะ
มันใส่อะไรใส่หัวหอมใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะมันมันเป็นหมูดิบสับๆๆแล้วก็ใส่แบบพวกเครื่องเทศ
อ่าคำถามที่เก้าผ่านมาหนึ่งเดือนอะไรที่คิดว่าเป็น culture shock ของ Journey บ้างหรือ culture difference ก็ได้อ่าถ้าไม่ช็อคก็
ก็ที่เขา ที่เขาบอกตรงเวลาแล้วมันไม่ตรงเวลาถึงเวลาเรียนแล้วครูยังไม่มาอย่างเงี้ยรถเมล์
different จริงเปล่าบ่อยป่ะครับบ่อยไหม
งงเลย ก็เกือบทุกคาบอะ
จริงเหรอ อ๋อครูก็ไม่ตรงเวลา
ไม่ตรง
อ่ารถไฟก็ไม่ตรงเวลา
รถไฟไม่รถเมล์ไม่ตรง
รถเมล์ไม่ตรงแล้วเลิกเรียนตรงเวลาไหม
เลิกเรียนตรง
<laughs> อ่าไอ้เรื่องนี้ตรงนะ
ตรง
อ่าโอเคอ่านอกจากเรื่องไม่ตรงเวลาที่คาดผิดคาดแล้วอย่างอื่นมีอะไรอีกครับ
ข้ามข้ามถนนเราต้องมองอ่าจากปกติเรามองขวาก่อนเราต้องมองซ้ายก่อนเกือบโดนรถชนหลายรอบแล้วมองผิดฝั่ง
อ๋อหมายถึงว่ารถมันวิ่งผิดทางใช่ไหม
มันคนละทาง
อ่า <laughs> อ่าแล้วจริงๆเขาเขาต้องรอไอ้ไฟแดงเลยไม่ใช่เหรอครับใช่ไหม
ใช่ใช่
ต้องรอไหม
รอนานมากเลยกว่าไอ้ไฟไอ้คนคนข้ามอ่ะ
อ่าแล้วมันมีคนที่แบบว่าแอบข้ามไปก่อนไหม
มีมีก็วิ่งเลย
อ่าเหรออ่าแล้วไม่โดนแบบโดนดุโดนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่มีไม่มีตำรวจก็ไม่ไม่มีใคร
อ๋อไม่มีตำรวจถ้ามีก็โดนฮะ
ถ้ามีก็น่าจะโดนเท่าไหร่นะถ้าจำไม่ผิดน่าจะห้าสิบหรือร้อยยูโรอ่ะ
โอ้แพงนะ
ไม่แพง
<laughs> รอดีกว่า
ใช่
<laughs> อ่า มีอะไรอีกครับ
ไปประหยัดพลังงานที่นี่
ประหยัดพลังงานเช่น
เขาแบบเขาเรียกว่าอะไรอะแบบถ้าบ้านเราเราเปิดแอร์กันกระจายเลย
อ่า
อะที่นี่แก๊สมันเนี่ย limited ตรงนี้มัน
อ๋อ
ก็ต้องแบบเปิดเปิดให้น้อยหน่อยมันก็จะเย็นหนาว
ยูเครน อ่าอ๋อหมายถึงว่าเปิดรถฮีเตอร์ให้มันเย็นหน่อยใช่ไหม
แล้วก็ไฟไฟไม่ค่อยเปิด ใช่
ประหยัดไฟด้วยประหยัดน้ำด้วยไหมอาบน้ำน้อย
ใช่ อาบน้ำน้อยใช่
อ่าอาบน้ำน้อยนะประหยัดน้ำประหยัดไฟอ่าข้อสิบคำถามสุดท้ายเป้าหมายหนึ่งเดือนถัดจากนี้ของเจอร์นี่มีอะไรบ้างครับ
ไม่มี ไม่มีเป้าหมาย
ลองดูว่ามีเป้าอะไรตั้งเป้าให้ตัวเองอะไรบ้าง
อันนี้ไงก็เดี๋ยวเดี๋ยวปิดเทอมแล้วนี่ไงก็เดี๋ยวไปเที่ยวให้
ไปเที่ยวอ่าเป้าหมายคือ
คือรถไฟให้ไม่หลง
ปิดเทอมกี่อาทิตย์
ปิดเทอมสองอาทิตย์ครึ่ง
สองอาทิตย์เป้าหมายคือไปเที่ยว
ใช่
ไปเองหรือว่าไปเที่ยวกับ family
ไปเองก็ได้
ไปเที่ยวใกล้ๆก่อนใช่ไหมครับหรือเขาให้ไปเช้าไปเย็นกลับใช่ไหมช่วงนี้
ใช่ใช่ใช่
อ่าเคยนั่งรถไฟยังครับ
ยังยัง
ยังอ๋อโอเคงั้นปิดเทอมเป้าหมายนี้ก็คือนั่งรถไฟไปเที่ยวเมืองใกล้ๆก่อน
ใช่
อ่าแล้วเป้าหมายอื่นๆอีกไหม
ไม่ไม่มีมั้ง
เอาภาษาไงภาษามีไหม
โอ้ยพูดอะไรอ่ะ
ตั้งเป้า เดือนแรกได้สิบห้าเดือนต่อไปเอาเท่ายี่สิบเองเหรอ <laughs> อ่าสักห้าสิบเลยไม่ได้เหรอ
ยี่สิบ ใช่ โอ้ยโอ้ no no
อ่าภาษาฟังดีขึ้นเอาเอาพูดด้วยไหมพูดพูดเริ่มพูดมากขึ้น
อ่ะฮะ พูดได้บ้าง
อ่าเอาแบบโต้ตอบเป็นประโยคอะไรอย่างนี้ได้ไหม
บ้าง ไม่ได้
ไม่ได้หมายถึงว่าเดือนหน้าไงเดือนเดือนเนี้ยเดือน
สั่งอาหารยังพอได้
ตุลา อ่าสั่งอาหารได้แล้วใช่ไหมครับ
น่าน่าจะน่าเขาน่าจะเข้าใจ
อันนี้คือ สิบ คำถามของเจอร์นี่ในการไปอยู่เยอรมัน หนึ่ง เดือนนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเดือนถัดไปหลังจากครบเดือนที่สองแล้วพัฒนาการเป็นยังไงบ้างนะเผื่อเรามีตั้งคำถามเพิ่มเติมอ่ะมีอะไรอยากจะบอกถึงคนอื่นไหมครับว่ามาเยอรมันหนึ่งเดือนเป็นยังไงบ้าง
เอ่อว่างมากเลย
<laughs> หาอะไรทำนี่ครับ <laughs> ว่างมาก
<laughs>
<laughs> แล้วตอนที่ไม่เรียนทำอะไรบ้าง นอกจากนอกจากกลับมาถึงบ้านแล้วเนี่ยทำอะไรบ้าง
ทำอะไรบ้างขี่จักรยานเล่น
เล่นเกมเปล่า
ไม่ยังยังไม่ยังไม่ได้โหลด
จริงหรือเปล่า <laughs> ยังไม่ได้โหลด
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยโหลด
อ๋อซื้อคีย์บอร์ดแล้ว อ่า เตรียมโหลดแล้ว <laughs> อ่า
ใช่ เมาแล้ว
ฝากอะไรถึงคนอื่น
ก็มาที่นี่ก็บริหารตังค์ให้ดีนะครับ
<laughs> ใช้กระจาย
ไม่งั้นหมดเร็ว
ใช้กระจาย โอเค ขอบคุณมากครับเจนนี่
ครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ครับ